รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปองพลและทีมงานใช้เวลา 4 วันบนเรือท่องเที่ยวตามแนวปะการังที่มีชื่อเสียง และมีความยาวที่สุดในโลกถึง 2,000 กิโลเมตร ตลอดแนวปะการังยาวเหยียด เต็มไปด้วยสัตว์น้ำและพืชทะเล ประกอบกันเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ แม้ว่าฟ้าฝนจะไม่เป็นใจ แต่ถือว่า 4 วันก็เพียงพอที่จะบันทึกความสมบูรณ์มาเล่าให้ฟังในรายการ เรื่องเล่าข้ามโลกวันนี้เสนอตอน Great Barrier Reef ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าให้นักดำน้ำทำรายชื่อสถานที่ในโลก 10 แห่งที่อยากจะไปดำน้ำมากที่สุดนี้ ผมเชื่อเลยว่าแทบทุกคนเนี่ยจะต้องใส่ชื่อ Great Barrier Reef ให้อยู่ใน 10 แห่งที่อยากจะไปดำน้ำ เพราะว่า Great Barrier Reef นี้มีความใหญ่โตและมีระบบนิเวศใต้ทะเลที่มหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับ Great Barrier Reef มีแนวปะการังที่ยาวถึง 2,000 กิโลเมตร ถือว่ายาวที่สุดในโลกครับ จึงเป็นแหล่งที่รวมพืชและสัตว์ทะเลจำนวนมากอยู่ที่นี่ และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของออสเตรเลีย เพราะว่ามีระบบนิเวศใต้ทะเลที่มีความสมบูรณ์อย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยัง Great Barrier Reef ส่วนใหญ่ก็จะไปดำน้ำครับ เพราะว่าที่นี่มีโลกใต้ทะเลที่สวยงามและน่าสนใจที่สุดติดอันดับโลก แต่ว่าการเดินทางไปชม Great Barrier Reef นั้นไม่ใช่มีแค่ดำน้ำอย่างเดียว ยังมีการลงเรือครูซหรือเรือสำราญ แล้วก็ไป landing ตามจุดต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมสนใจครับ เพราะตลอดแนวชายฝั่งที่ขนานไปกับ Great Barrier Reef มีช่วงที่เป็นป่าฝนหรือ Wet Tropics ยาว 450 กิโลเมตร ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกเช่นกัน ป่าฝนแห่งนี้มีความสมบูรณ์และน่าสนใจมาก ซึ่งการเข้าไปท่องเที่ยวทางบกก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ถ้าใช้วิธีล่องเรือครูซก็จะได้เห็นป่าฝนอีกส่วนหนึ่ง ผมจึงเพิ่มโปรแกรมลงเรือครูซ 4 วัน 3 คืน แทรกเข้าไปในตารางการถ่ายทำตลอดเกือบ 2 สัปดาห์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลีย และกลายเป็นช่วง 4 วัน 3 คืนที่มีความประทับใจ แม้ว่าเราจะไม่ได้เน้นการดำน้ำเท่าการเดินสำรวจผืนป่า วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ผมนั่งรถออกจากเมืองมิชชั่นบีชแต่เช้าตรู่ เพื่อมาขึ้นเรือ Coral Princess Cruise ที่ท่าเรือในเมืองแคนส์ เรือลำนี้ จะพาเราไปท่องเที่ยวที่ Great Barrier Reef 4 วัน 3 คืน มีจุดให้ลงไปดำน้ำ และที่สนใจมากเป็นพิเศษ คือการลงไปเดินท่องเที่ยวในป่าฝน หรือ Wet Tropics ซึ่งเป็นผืนป่าที่มีเอกลักษณ์ และเป็นส่วนหนึ่งใน มรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศออสเตรเลีย ทริปนี้จะเดินทางพร้อมกับนักท่องเที่ยวอีกราว10 กว่าคน และส่วนใหญ่เป็นชาวออสเตรเลีย เมื่อได้เวลา เรือก็เริ่มเคลื่อนตัวออกจากท่า Trinity Wharf มุ่งหน้าสู่ Coral Sea ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ตั้งของ Great Barrier Reef ท่าเรือ Trinity Wharf แห่งนี้ถือเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวทางเรือในรัฐควีนสแลนด์ เนื่องจากเส้นทางท่องเที่ยว จะเริ่มต้นจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ หรือเรือใบส่วนตัวที่ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวขนาดเล็ก ระหว่างเรือออกจากท่า เราจึงเห็นเรือขนาดต่างๆ จอดเรียงรายอยู่เต็มไปหมด เวลาเราขึ้นเครื่องบินไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ก็จะต้องมีการอธิบายโดยพนักงานบนเครื่อง เกี่ยวกับเรื่องระบบการรักษาความปลอดภัยทางออกฉุกเฉินต่างๆ บนเรือครุยส์หรือเรือสำราญก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อขึ้นไปบนเรือก็จะมีพนักงานมาเล่าถึง มาตรการถึงความปลอดภัยทางออกฉุกเฉินต่างๆ การใช้เสื้อชูชีพเป็นต้น หลังจากนั้นก็จะเล่าถึงการบริการบนเรือรวมทั้งเส้นทางท่องเที่ยวด้วย นอกจากอธิบายเรื่องความปลอดภัยแล้ว ก็มีการแนะนำตัวเจ้าหน้าที่แผนกต่างๆ ที่จะคอยดูแลและอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องพัก อาหาร เส้นทางท่องเที่ยว รวมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับธรรมชาติ พันธุ์พืช แมลง รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการดำน้ำ จุดดำน้ำ นิเวศทางทะเล รวมถึงปลาและสัตว์น้ำสายพันธุ์ต่างๆ แม้ว่าจะเป็นลูกเรือท่องเที่ยว แต่ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ทางธรรมชาติเหล่านี้เป็นอย่างดี ช่วงแรกของการเดินทางทางเรือ มักจะเลี่ยงคลื่นลมไม่พ้น เนื่องจากจะต้องออกจากชายฝั่งและแล่นเรือผ่านทะเลเปิด ซึ่งเต็มไปด้วยคลื่นลมแรง ถือเป็นช่วงวัดใจคนชอบเที่ยวทางเรือ เพราะต้องอยู่บนเรือที่โคลงเคลงแบบนี้ไปหลายชั่วโมง การ landing คือการท่องเที่ยวทางเรือ ซึ่งผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังมาหลายครั้งแล้ว เช่น การเดินทางล่องเรือไปเยือนทวีปแอนตาร์กติกา การล่องเรือไปสำรวจหมู่เกาะกาลาปากอสเป็นต้น เราใช้วิธีนอนพักบนเรือ แล้วก็ล่องเรือไปตามเส้นทางต่างๆ เมื่อถึงจุดสำคัญก็จะจอดทอดสมอ และนักท่องเที่ยวก็จะลงเรือยางขึ้นบกหรือขึ้นเกาะไปชมทิวทัศน์ธรรมชาติและสัตว์ป่านานาชนิดครับ สำหรับการ landing ที่ Great Barrier Reef ก็เหมือนกัน จุดที่เรามาเดินและผมอยากเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นจุด landing บนเกาะที่มีชื่อว่า Dunk Island ซึ่งเป็นที่ตั้งของป่าฝน และเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก Wet Tropics เส้นทางเดินเท้าบน Dunk Island ทำขึ้นง่ายๆ และไม่มีการก่อสร้างเพิ่มเติม เพื่อรักษาสภาพดั้งเดิมของป่าให้มากที่สุด และเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าให้น้อยที่สุด แต่ก็เป็นเส้นทางที่เดินท่องเที่ยวได้อย่างสบาย มีไกด์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากเรือมาเป็นผู้นำทาง และคอยให้ข้อมูลตรงจุดสำคัญ ป่าบนเกาะแห่งนี้มีฝนตกเกือบตลอดคืน สมกับเป็นป่าฝน ต้นไม้ต่างๆล้วนชุ่มฉ่ำและเขียวสดใส มีความชุ่มชื้น ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของป่าฝนเขตหนาว ครึ่งล่างของเส้นศูนย์สูตร แต่ก็จะเดินท่องเที่ยวได้อย่างสบายๆ
So I'll just get in front so that I hit the spiders before you.
ป่าฝนที่นี่ไม่มีรายงานการพบสัตว์ขนาดใหญ่หรือสัตว์นักล่าตามที่เราต้องการ แต่ว่าก็มีโอกาสพบสัตว์ขนาดเล็กครับ เช่นแมลงชนิดต่างๆ ได้แก่ผีเสื้อและแมงมุม ซึ่งมีสายพันธุ์ต่างๆ มากมาย แต่ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการที่จะสังเกตดูและเข้าใจสัตว์เหล่านี้ครับแต่ไกด์นำทางมีความเชี่ยวชาญ เดินไม่นานก็พบแมงมุมท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ มันชักใยเป็นรังอยู่ไม่ไกลจากทางเดิน เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Golden Orb Spider ซึ่งเป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ Golden Orb Spider มีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงและแยกย่อยมากมาย ซึ่งบางชนิดแตกต่างเพียงแค่สีสันบางจุดบนตัว หลังหรือขาเท่านั้น และนอกจากจะพบมากที่ Wet Tropics ในประเทศออสเตรเลีย พวกมันยังมีแหล่งอาศัยอยู่ในเกาะมาดากัสการ์อีกด้วย
So as sea levels rose, it flooded a lot of the coastal plain. So all of these islands that we now have.
ใยแมงมุมบางจุดไม่เห็นตัว แต่จะมีรังแบบนี้นับหมื่นนับแสนสำหรับแมลงและสัตว์ขนาดเล็ก นี่คือกับดักมรณะที่ไม่มีวันออกไปได้ แต่สำหรับแมงมุมนี่เป็นวิถีทางเพื่อความอยู่รอด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบห่วงโซ่อาหารขนาดใหญ่ในป่าฝน
ไม่เห็นตัว แมงมุมใช่ไหม
เส้นทางเดินท่องเที่ยวในเขตป่าฝน มีทั้งแบบวนเป็นวงกลม และเดินกลับเส้นทางเดิม ขึ้นอยู่กับความยาวและสภาพภูมิประเทศเป็นหลัก แต่รวมแล้วจะใช้เวลาราว1 ชั่วโมง ถือว่าไม่มาก
Maybe right
แต่ก็ไม่น้อยเกินไป
the water out.
ที่จะบันทึกภาพความสมบูรณ์ของป่ามรดกโลก
หนีเลย
ฮะ เมื่อกลับจาก landing ทุกครั้ง ทางเรือได้ออกแบบบริเวณล้างเท้า เพื่อเอาเศษทรายซึ่งติดมาจากการเดินไม่ให้ปะปนเข้าไปในเรือ และนักท่องเที่ยวทุกคนต้องเซ็นชื่อยืนยันว่ากลับมาบนเรือเรียบร้อย ถือเป็นการนับจำนวนคนและช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ด้วย วันหนึ่งจะมี landing 2 ครั้งครับ เช้าครั้งหนึ่งและบ่ายครั้งหนึ่ง แล้วถ้าไม่มี landing ก็จะนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปดำน้ำตื้น แต่ถ้าไม่มีก็ให้นักท่องเที่ยวพักผ่อนบนเรือตามอัธยาศัยครับ ผมมีบรรยากาศบนเรือมาให้ชม เรือสำราญลำนี้มีห้องอาหารเป็นศูนย์กลางของทุกคน เนื่องจากห้องนั่งเล่นชั้นบนสุดจะโคลงเคลงมากเป็นพิเศษ เมื่อเรือออกแล่นไปตามเส้นทาง อาหารบนเรือเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งเปลี่ยนเมนูทุกมื้อ และปรุงโดยเชฟฝีมือดีสำหรับเราคนไทยก็ถือว่ารสชาติไม่เป็นปัญหาช่วงที่ผมและทีมงานอยู่บนเรือ 4 วันเนี่ย อากาศไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามีฝนทุกวันเลย แต่ช่างภาพเนี่ยมักจะคิดอยู่เสมอว่าฟ้าปิดดีกว่าฝนตก แต่พวกเราก็ยังทำงานด้วยความสนุกทุกวันนะครับ ก็ถึงแม้มีฝนตกเราก็ถ่ายภาพได้ วันนี้จะพาไปชมแนวปะการังกันครับแนวหินกลางน้ำในบริเวณนี้มีชื่อว่านาธานรีฟ เป็นหินกลางน้ำที่มีจำนวนและขนาดใหญ่มาก มองจากท้ายเรือก็ยังคำนวณได้ยาก แต่ภาพนี้ยืนยันถึงความใหญ่โตของ Great Barrier Reef ได้อย่างดี ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นแค่ส่วนน้อยก็ตามวันนี้ส่งช่างภาพสุดขั้วลงไปสังเกตการใต้น้ำพร้อมกล้องกันน้ำตัวเล็กๆ โดยมีเพื่อนนักดำน้ำชาวยุโรปอีก2คนลงไปด้วย ภาพนี้ถ่ายจากความลึกที่ประมาณ 15-20 เมตร พบว่าในวันที่แสงแดดไม่มี ทำให้ทิวทัศน์ใต้น้ำค่อนข้างทึบ ระยะการมองเห็นหรือ visibility จึงไม่ไกลมาก และยังเป็นวันที่กระแสน้ำขุ่นและไหลแรง แต่ก็พอจะเห็นความหลากหลายของพืชใต้น้ำและปลาพันธุ์ต่างๆ Great Barrier Reef ได้รับการยกย่องและขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศออสเตรเลียเมื่อปี ค.ศ. 1981 4 วันบนเรือท่องเที่ยวใน Great Barrier Reef แม้ว่าจะทำงานใต้น้ำได้ไม่มาก แต่ได้ใช้เวลาเดินสำรวจความสมบูรณ์ของป่าฝนหลายจุด ซึ่งขนานไปกับแนวชายฝั่ง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาทำงานที่คุ้มค่ามาก เนื่องจากเป็นบริเวณที่สามารถเดินทางเข้าไปได้เฉพาะทางเรือเท่านั้น วันนี้ได้เล่าเรื่องการลงเรือไปเที่ยวชม Great Barrier Reef ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำชื่อดัง และเป็นมรดกโลกของออสเตรเลียอีกด้วย แต่ผมและทีมงานก็อยากนำเสนอแง่มุมที่ต่างไป โดยใช้เวลาไปสำรวจผืนป่าฝน ซึ่งเราก็ได้ภาพและข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังในรายการ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ